Test test สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็นะคะชื่อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องก้อยนะคะ
โอเคเอ้ยโอเคครับ ชื่อโต้ครับ มาจากค่าย Network Addict ครับ พวกผมเป็นตัวแทนจากค่าย Network Addict ครับ
ค่ะคุณต้องคะระหว่างสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราได้รับความรู้อะไรมาจากที่ค่าย Network บ้าง
อ๋อ ก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับ ไอ พี วี สี่ แล้วก็การหาเลขฐานต่างๆครับ
อ่าแล้วเลขฐานที่เราหาเนี่ยเขาแบ่งเป็นเลขฐานอะไรบ้างเหรอคะ
ก็มีเลขฐาน สอง แปด สิบ สิบหก ครับ
อ่าแล้วต้องรู้ไหมว่าเออเราอ่ะค่ายเราอ่ะได้มีโอกาสได้ทำสายแลนเป็นของตัวเองด้วย
สายแลนนะครับ
ขอเสียงตบมือให้เพื่อนๆข้างหลังด้วยค่ะ ค่ะก็สายแลนที่พี่ๆให้พวกเราทำนะคะเราก็มีโอกาสได้ปอกสายไฟเองแล้วก็ได้ ได้เขาเรียกอะไรอะเรียงสายไฟแล้วก็ต่อเข้ากับหัวมันแล้วก็ได้มีการดึบ มันเป็นตัวแม็กระหว่าง สายไฟกับหัวมันนะคะให้มันติดกัน
ให้มันหลุดง่ายนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็
แล้วเราได้มีการอะไรอีกไหมคะ
ก็ถ้าเกิดที่เราเรียนได้เรียนมานะครับ ก็จะมีการจำลองวงแลน ซึ่งจากที่เราได้เรียนมาทั้งหมด ที่เรามาเข้าค่ายนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่องว่าง หรือช่องโหว่ต่างๆ ในโลกอินเทอร์เน็ต network นะครับ
โอ้
ซึ่งช่องโหว่เหล่านี้ครับ ถ้าเกิดเรานำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเกิด ส่งผลสูญเสียต่อ ทรัพย์สินของผู้ที่โดนแฮ็กนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอช่องโหว่เหล่านี้ เราได้นำมาจัดแสดงเป็นรูปแบบละครนะครับ
อ่า
ชื่อละครว่า อาร์ตเจาะไข่แดงครับ
ค่ะขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ฮัลโหล ณที่ใดณที่ไหนก็ได้แห่งหนึ่ง ได้มีคู่รักคู่หนึ่ง เดินมา เขาเป็นคู่รักที่น่าอิจฉามาก พวกเขาทั้งคู่ต่างรักกัน โดยมีชายชื่อว่าณเดชน์
และฝ่ายหญิงชื่ออังสุมาลิน
ฮัลโหล และ อ่า พวกเขานะครับก็กันนุ่งกันนิ่งกันนุ่งกันนิ่งกันไปนะครับผม แต่ใช่ ฮัลโหล แต่ใช่ว่าความรักของพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะราบรื่นเสมอไป เพราะอยู่ดีๆ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ฉันแพทย์สยา ฉันแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง เขาชื่อนาเดชน์ แต่เขาอะมีแฟนแล้ว และฉันรับไม่ได้สุดๆ ดูสิ นางอังสุมาลินมันดีกว่าฉันตรงไหน หันไปมอง ดูสิเขาจู่จีกันขนาดเนี้ย ฉันรับไม่ได้อะฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องหาตัวช่วย ขอโทรหาตัวช่วยก่อน ติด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 ฮัลโหล ใช่คุณพวงหรือเปล่าคะ
ฮัลโหลใช่ครับผมพวงมาลัย
พวงมาลัย
ใช่
อ๋อค่ะ
ผมคือแฮกเกอร์อันดับหนึ่งของวงการไซเบอร์มีอะไรให้ผมรับใช้เหรอ
ฉันน่ะจะจ้างคุณไปแฮ็ก Facebook
อะไรนะแฮกเฟซบุ๊กเองเหรอคุณจะบ้าหรือเปล่าง่ายแค่นี้เองเรื่องเนี้ยพวงจะไม่ยุ่ง
ทำไม ทำไมคุณจะไม่ยุ่ง ฉันคุณเป็นแฮกเกอร์ ฉันจ้างคุณไปแฮ็ก มันมันผิดตรงไหน
เออ เออเนาะผมเป็นแฮกเกอร์นี่เนาะเออถ้ามันมีอะไรให้ผมทำอ่ะ
ฉันจะให้คุณแฮ็ก Facebook ไง
อ๋อโอเคให้แฮกใครอ่ะ
ฉันจะให้คุณแฮ็กคนที่ชื่อนาเดชน์น่ะ
ณเดชน์เหรอ
นาเดชน์
ไอ ไอคนที่มันหัวกินเกรียนใส่แว่นตัวสูงๆใส่เสื้อเกงรองเท้ากินเกรียนปะ
ใช่ใช่คนนั้นเลย คนนั้นเลย นายรู้จักใช่ไหม
อ๋อเออก็เคยเห็นมันผ่านอ่ะเห็นมันมีแฟนแล้ว
เนี่ยฉันมีเรื่องจะเมาส์
อะไรล่ะ
ฉันจะบอกว่าฉันน่ะแอบชอบเขามานานแล้วอะแก แกอย่าไปบอกใครนะ แกอย่าไปบอกใครนะ
เออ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 
โอเค
โอเคโอเค
โอเคใช่ไหม รับงานนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแล้วจะ
อะไร
จะจะให้จะจ้างฉันอ่ะแล้วเงินล่ะ
เงิน โอ้ยเรื่องเงินไม่ต้องห่วง งานเสร็จเงินเดิน โอนเข้าบัญชีให้เลย
โหดีอย่างงี้คุยง่ายหน่อย
โอเค ทำงานเสร็จแล้วโทรมารายงานฉันเลย
จัดไปเดี๋ยวจัดให้
สวัสดี
เออว่าไงตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรอะตัวเองคอมาทำไม
เออก็เราคิดถึงตัวเองไงอ่ะ
เอาเอาดีๆ มีอะไรก็พูดมา
เออตัวเองรู้ป่าวว่าทำไมอ่ะเวลาเราตั้ง status บน Facebook อ่ะเราต้องเว้นวรรคไว้
ทำไมหรอ
อ๋อก็เว้นไว้ให้เว้นวรรคให้เธอไรเว้นไว้ให้เธอรักไง
เขินนะตัวเอง
โอ้เออแค่นี้นะตัวเองวันเนี้ยเรารักเธอมาจนเหนื่อยแล้วแหละ
เฮ้ยแค่นั้นแหละจะพูดจะพูด
เฮ้ยงานเยอะจริงๆ เดี๋ยวก็แฮ็กเดี๋ยวก็แฮ็กแฮ็กกันเองไม่เป็นหรือไงก็แค่ Facebook เองเนี่ยโหต้องมาถึงกับแค่แฮ็ก Facebook นี่ต้องจ้างแฮกเกอร์ระดับโลกของเราเฮ้ยเอาเฮ้ยหยุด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 ตรงนี้ตรงนี้ไหนอยู่ดิหูฟัง ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ไหนมาดูซิณเดชน์เหรอ อ๋อมีแฟนน่ารักด้วยนี่หว่าโอ้โหหวานจริงๆเลยหมั่นไส้เว้ย เออหน้าที่ของเราคือแฮ็กใช่ปะโอเคเลย อ่าณเดชน์ไปนอนแล้วเสร็จกูคนนี้ <coughs> ตัวเองเขามีอะไรจะบอกอ่ะ คือว่าถ้าเขาบอกอ่ะเขาอาจจะไม่ได้คุยกับตัวเองอีกแล้วก็เป็นได้อ่ะ คือเขาจะบอกว่าเขาอ่ะท้อง
ท้องเหรอท้องกับใครอะ
ก็ท้องกับแพทย์สยา
เพศเพศไหนอะไม่นะไม่ไม่ไม่
เพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ
ไม่ไม่เอาไม่เอานะอย่าเอ้ย
เราคงไปกันไม่ได้แค่นี้แหละ
อืม
โอ้งานง่ายๆโทรบอกเจ้านายดีกว่า ฮัลโหลคุณแพทย์หรือเปล่า
ใช่ ฉันแพทย์เอง มีอะไรเหรอ
งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
งานเสร็จแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะ
จริง ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วงานง่ายๆ
ชั่วโมงเดียวเลยเหรอ นานไปปะแฮกเกอร์ระดับโลกนี่
ใช่ โอ้ เนี่ยระดับโลกคุณเนี่ยดูเนี่ยดูหน้า
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวโอนเงินให้เลย
โหขอบคุณมากครับยินดีรับใช้บริการ
เปิดไปรอไปรอหน้าธนาคารเลยเนี่ย ไปไปเดินไปเลยเออ
ได้ได้เดี๋ยวไปรอ
โอเค
นะ
ได้ได้สวัสดี
เออ เราไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไมน้องอังสุมาลินต้องเลิกกับเราด้วย หรือว่าพี่หล่อไม่พอเนาะ โอ้ณเดชน์เจ็บจุงเบยอ่ะ
ณเดชน์ค่ะณเดชน์ค่ะ จะไปไหนมาหาแพทย์สิคะ มานี่ค่ะ อะไร
แฟนฉัน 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 ของฉัน นี่เธอ รู้ไหมว่าณเดชน์เป็นแฟนฉันมาสามวันแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ณเดชน์เป็นแฟนฉันมาสามปีแล้ว
ไม่จริง
มันเป็นเรื่องจริง
ไม่จริง
พูดอย่างนี้ต้องการอะไรตบเลยป้าตบเลย
มาดิอย่าฉันดี เปิดดิ
ทำไม ทำไม เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับใครไม่เล่น
ปิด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 หยุด
อะไร
จ้าจับ
อะไร
ผม
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย